D Auto.
สวัสดีครับ ผมเซลป๊อกนะครับ รถยนต์มือ2ดีออโต้ยุทธข่าวอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ป๊อกมีรถมานำเสนอ ไม่ต้องเน้นซิ่ง ไม่ต้องเน้นแรงนะครับ เน้นใช้งาน เน้นหาเงินนะครับ มาดูเลย คันนี้เลยครับ Nissan Navara NP 300นะครับ คันนี้นะครับเป็น 2.5 VGS Turbo นั่นเองนะครับ ตัวนี้ปี 2017 ครับ ป๊อกมานำเสนอเลยคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับ ผ่อนเพียงเบาๆบอกก่อนครับ คันนี้ครับผ่อนงวดเพียง 6,500 บาท เน้นใช้งานไม่เน้นซิ่งนะครับ แต่งสวยพอครับผม เดี๋ยวผมพามาชมรถกันครับ มาอันดับแรกครับ คันนี้นะครับเป็น Nissan Navara NP 300นะครับ เครื่อง 2.5 เทอร์โบนั่นเองนะครับ คันนี้ไฟหน้าของเขานะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ ด้านหน้าของเขากระจังหน้าของเขาก็โฉมเป็นของ Nissan เลยตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับกับตัวรถนะครับ ตัวนี้สีก็สีเดิมสีเทานั่นเองครับ สวยผมบอกก่อนครับคันนี้ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น E นะครับ บอกก่อนครับรุ่น E ของเขาจะยังไม่ได้ไฟนะครับไฟตัวนี้ข้างล่างยังไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรตัวนี้สามารถติดตั้งเพิ่ม คันนี้บอกก่อนว่าไม่เน้นซิ่งนะครับ ไม่เน้นแรงนะครับ เน้นหาเงินเอาไปใช้หาเงินนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้ได้เป็นยางแล้วก็แม็กนะครับ คันนี้ยกสูงให้เป็นตัวสูงเลยนะครับ คันนี้ขนาดยาง 265/60 R18 นั่นเองนะครับ เป็นแม็ก TE 37 นะครับตัวนี้แถมให้เลยนะครับ 4 เส้นเลยนะครับ หน้าหลัง แต่ว่ายางตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่พึงพอใจนะครับ เดี๋ยวเซลป๊อกจัดให้เปลี่ยนใหม่เลย เพราะว่ายางตัวนี้นะครับมาจากเจ้าของเดิม รูปลักษณ์ภายนอกของเขานะครับ ตัวนี้นะครับโลโก้เขาจะเขียนว่า 2.5 DDTI นะครับ ตัวนี้ VGS Turbo นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นได้เป็นเครื่องเทอร์โบแล้ว ส่วนคันนี้นะครับจะได้เพิ่มมาก็เป็นตัวนี้บันไดจากโรงงานเลย อันนี้งานจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับข้อดีของเขานะครับแข็งแรงทนทานหาเงินผมบอกเลยรถบรรทุกสำหรับสายรถบรรทุกนะครับ เอาไปใช้งานผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แข็งแรงนะครับ ส่วนคันนี้นะครับมีโปรให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ให้ตอนท้ายคลิปแล้วกันว่าได้อะไรบ้างคันนี้ เรามาชมรถกันต่อนะครับคันนี้นะครับเบ้าจับของเขาเป็นสีดำนะครับกับตัวรถนะครับ ส่วนเพิ่มเข้ามาอีกก็เป็นตัวนี้ก็เป็นคิ้วกันสาดได้แล้วนะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเขาก็เป็นแม็กเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นแม็กเหมือนกันเลยครับ ให้เหมือนกันเลยนะครับสี่เส้นเหมือนกัน มาเพิ่มรุ่น E นะครับ รุ่น E จะมีเพิ่มอะไรเข้ามานะครับ เป็นกล้องท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องท้ายได้แล้วครับ ส่วนคันนี้เรามาดูว่ารถใช้งานจากเจ้าของเดิมใช้งานมามากไหมนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าปี 2017 ค่อนข้างใช้งานน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับบอกก่อนเลย ส่วนคันนี้นะครับบอกว่าเน้นใช้งานนะครับไม่ต้องเน้นซิ่งนะครับเน้นหาเงินนะครับสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวก็ได้คันนี้นะครับส่วนคันนี้ไม่เท่าไหร่ออปชั่นเป็นยังไงด้านในเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ป๊อกเข้าไปเปิดภายในแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับให้ดูก่อนว่าตัวนี้เป็น cab นะครับ cab 2 ประตูนั่นเองนะครับสามารถเปิดกว้างได้ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ลูกค้าสังเกตดูดีนะครับ Nissan นาวาร่านะครับกับ Isuzu หรือว่าจะเป็น TOYOTA นะครับสังเกตดูที่เปิด ตัวนี้เขาจะเปิดได้ไม่ค่อยกว้างเท่า Nissan นะครับผมบอกเลยว่า Nissan จะเปิดได้แบบองศาเต็มเลยเอาง่ายๆเปิดประตูได้เต็มๆเลยนะครับส่วนคันนี้ครับได้อะไรเพิ่มที่บอกไว้นะครับคันนี้นะครับบอกก่อนว่าเดี๋ยวป๊อกสตาร์ทรถให้ดูก่อนนะครับ คันนี้ติดเครื่องเรียบร้อยนะครับคันนี้เครื่องเดิมคันนี้นะครับไมล์เข็มไมล์ลูกค้าจากเจ้าของเดิมวิ่งมานะครับ 127,882 กิโลจอดณจุดนี้แล้วนะครับถือว่าลูกค้าใช้งานไม่หนักมากนะครับใช้งานพอดีก็แล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้ที่ได้มานะครับเป็นเบาะภายในของเขาเป็นสีเบจนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสีเบจนะครับสีเบจเบาะหนังได้ทั้งเบาะหนังนะครับไม่มีร่องรอยในการขาดอันนี้เบาะเดิมถัดมาด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับจะแปลกตานิดนึงก็คือเป็นตู้ลำโพง sub นะครับเป็นตู้ดอก sub นั่นเองนะครับลูกค้าคนเดิมติดตั้งมานะครับตัวนี้เขาติดตั้งมาใช้ในการฟังนะครับถือว่าโอเคส่วนผนังของเขาก็ไม่ขาดไม่ยุ่นนะครับตัวนี้ถือว่าใช้งานโอเคนะครับส่วนฟิล์มจะมองเห็นเลยถ้าเป็นฟิล์มแบบนี้นะครับป๊อกบอกก่อนนะถ้าออกไปนะครับของ Nissan ของเรานะครับเปลี่ยนให้เลยตัวนี้ฟิล์มคือเปลี่ยนให้ใหม่รอบคันเลยนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้40 60 80นะครับเลือกได้เลยนะครับแล้ว Nissan คันนี้ให้อะไรบ้างครับจะให้แบบจุกๆไปเลยนะครับคันนี้มีโปรสำหรับลูกค้าที่จะซื้อ Nissan ของทางเรานะครับของเรารองรับจากแบรนด์ Nissan สาขาดอนกลางนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซื้อ Nissan กับทางเรานะครับเป็นแบรนด์ Nissan ได้อะไรบ้างครับก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี2ครั้งใน1ปีนะครับแถมไปอีกนะครับก็คือคูปองเช็คระยะรถหรือว่าคูปองค่าแรงเราไม่คิดนะครับฟรีอีกครับในการเช็คระยะของ Nissan เรานะครับแล้วก็แถมให้ไปอีกเลยครับตัวนี้ขัดสีรอบคันของเราขัดสีให้ด้วยก่อนส่งมอบขัดสีรอบคันไม่พอนะครับเอาน้ำมันไปอีกครับของเราก่อนส่งมอบมีเติมน้ำมันให้อยู่แล้วตรงนี้นะครับเรามาดูรถคันนี้ต่อดีกว่าคันนี้นะครับฟังก์ชันของเขาหรือว่าออปชันของเขาภายในก็จะประมาณนี้นะครับเครื่องเล่นของเขารองรับ AUX USB นะครับ FM AM ได้CD ได้นะครับแล้วก็คันนี้ที่ว่าเพิ่มเข้ามาก็เป็นปีนะครับลูกค้าติดตั้งเพิ่มเข้ามาเป็นปีสำหรับ Nissan นะครับไม่ต้องห่วงนะครับช่อง power outlet ของเขาให้อย่างจุๆแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนนี้ก็มีนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ก็มีนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเกียร์คันนี้เป็น6 สปีดนะครับลูกค้าเกียร์เป็น6 สปีดเวลาถอยก็กดหัวเกียร์ลงนะครับสำหรับคันนี้ในการใช้งานนะครับก็ไม่ถือว่าเลอะมากนะครับลูกค้าก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้อ้าวเห็นออกมาแล้วเอาแถมดีกว่าแถมไปเลยก็แล้วกันลูกค้าติดตั้งเพิ่มมานะครับตัวนี้จะเป็นสายกล้องนะครับแต่ว่ากล้องหน้าลูกค้าคนเดิมถอดออกแต่ว่าป๊อกแถมให้ได้นะกล้องหน้า ป๊อกแถมกล้องหน้าให้ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและคันนี้นะครับรถพลิกคว่ำมาไหมจมน้ำมาไหมมีการชนหนักมาไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวพาดูแบบสดๆไปเลยครับว่ารถชนมาไหมน้ำท่วมพลิกคว่ำมาไหมไปกันเลย ครับอย่างที่ป๊อกบอกไว้นะครับรถคันนี้พลิกคว่ำมาไหมชนหนักมาไหมมีการตัดต่อมาไหมเรามาดูกันเลยนะครับมาดูกันสดๆเลยอันนี้น้องจะรื้อให้ดูเลยนะครับ นี่เลย สดๆเลยดึงออกเลยนะครับตรงนี้สามารถรื้อดูได้นะครับไม่ว่าลูกค้าจะมาดูรถที่เรานะครับเม็ดน็อตเม็ดโครงสร้างพวกนี้นะครับต้องอยู่ครบทุกเม็ดนะครับห้ามมีหรือว่าพลิกคว่ำมามันจะไม่มีเม็ดน็อตพวกนี้นะครับแล้วก็เม็ดฝาประตูสำคัญเลยถ้ารถโดนข้างโดนหน้ามาหรือว่าโดนตรงไหนการทำสีต้องมีการถอดฝาประตูแน่นอนดูให้ดูเลยว่ารถของเรารับประกันแน่นอนว่าอยู่ที่นี่เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำหรือว่ารถน้ำท่วมมาจอดจำหน่ายให้ลูกค้าแน่นอนนะครับอย่างสิ่งสำคัญเลยนะครับคือด้านหน้าของตัวรถนะครับเราต้องดูห้องเครื่องไม่ว่าจะเป็นเม็ดน็อตฝากระโปรงนั่นเองนะครับสิ่งสำคัญเลยรถไม่มีการถอดมาไม่ว่าจะโดนข้างโดนหน้าหรือโดนตรงไหนถ้าภายในส่วนคอนโซลหน้านะครับต้องมีการถอดเม็ดฝากระโปรงมาด้านบนนี้นะครับลูกค้าสามารถดูได้อันนี้คือให้เห็นแบบเดิมๆเนี่ยยังเห็นดำๆอยู่นะครับตัวนี้สามารถหยิกเข้าไปนะครับดูฝาเม็ดฝากระโปรงนะครับว่ายังเป็นซิลิโคนของเจ้าของเดิมอยู่นะครับตัวนี้ไม่มีการถอดมาแล้วด้านหน้านะครับด้านหน้าดูได้เลยคานหน้าไม่มีการโดนมาหรือว่าด้านข้างนี้นะครับจากเดิมๆเม็ดน็อตเดิมๆผมรับประกันเลยว่าเดิมนะครับคันนี้นะครับบอกก่อนนะครับส่วนคันนี้นะครับเป็น Nissan Navara NP 302.5 VGS Turbo เครื่องเทอร์โบแล้วคันนี้นะครับ163 แรงม้านั่นเองนะครับหรือว่าเครื่อง 2.5 นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Nissan จะเป็นกระบะหรือว่ารถเก๋งนะครับที่นี่นะครับออกกับเซลป๊อกหรือว่าออกกับดีออโต้ยุทธคาวบนราชธานีนะครับของเราอย่าลืมเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี2ครั้งใน1ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าแรงนะครับเช็คระยะของเรานะครับก็เอาไปเลยไม่มีการบวกไม่มีการเก็บลูกค้าแน่นอนนะครับไม่พอนะครับคันนี้นะครับขัดสีให้รอบคันเป็นรถเก๋งกันก็ได้หรือว่าเป็นรถกระบะก็ได้ขัดสีให้รอบคันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีด้วยนะครับตรงนี้ของเราก่อนส่งมอบฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Nissan Navara NP 302.5 Turbo นะครับอ้าวไม่พอนะครับคันนี้นะครับได้ไม่พอนะครับสำหรับคันนี้แถมให้อีกครับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับเอาไปเลยนะครับเซลล์เพิ่งได้มานะครับตัวนี้ก็เป็นของแถมของเรานั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าโปรโมชั่นในเดือนนี้นะครับรับไปเลยสกูตเตอร์ไฟฟ้าอีก1คันนะครับเท่ๆลูกขับไปโรงเรียนได้พ่อแม่ขับได้รับน้ำหนัก80 กิโลนะครับฝากไว้หน่อยสำหรับคันนี้นะครับมาฟังราคากันครับราคาคันนี้ขายเพียง 359,000 บาทครับ 359,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,500 บาทครับ เอาไปเลยครับ ไม่ต้องไปแต่งซิ่งนะครับ เน้นใช้งาน เน้นทำมาหากิน วัยรุ่นสร้างตัวเอาไปเลยนะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดีออโต้ยุทธคาอุบลราชธานีนะครับ ตั้งติดกับศูนย์ Nissan อุบลราชธานีนะครับ ฝากกดไลค์สำหรับเบอร์โทรผมนะครับ 0842923326 เซลป๊อกนะครับ ถ้าอยากมาดูรถทดลองขับจัดมาเลยครับ
D Auto.